สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พ้อๆ กันกับแมวเหมียวคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้มีแนวมาเว้าสู่ฟังนะคะ ว่ากะมีหลายคอมเมนต์ หรือบางคอมเมนต์บางเทื่อแมวกะลบออกไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีขึ้นนะคะ ขอโทษขออภัยสำหรับคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจที่ดีที่เข้ามารับชมนะคะ กะคิดบวกนะคะ สำหรับคอมเมนต์ที่คิดลบกะขออนุญาตลบนะคะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้อง บาดนี้สิมาเว้าหยังว่าติ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะพี่น้องว่า เฮ้ย มาอยู่เมืองนอกคือแต่งตัวกระจอกแท้ คือผู้ฮ้ายแท้ นู่นนั่นนี่นะคะพี่น้อง แมวกะตามสไตล์ที่พี่ๆ น้องๆ เห็นนะคะพี่น้อง แมวกะอยู่เอาตามอัตภาพที่เฮาชอบ เอาสิ่งที่เฮาอยากใส่ หรือเฮาเฮ็ดแล้ว เฮาใส่แล้ว เฮาแต่งตัวแล้ว หรือเฮาปฏิบัติแล้วว่าเฮามีความสุข เฮาโอเคกับไลฟ์สไตล์ของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แม่นว่าเฮาสิแต่งตัวหรูไฮโซคือหมู่บ่เป็นนะคะ มาอยู่เมืองนอกเป็นหยังคือแต่งตัวกระจอกแท้ เพิ่นว่า เอ้ย คือบ่ฮู้จักแต่งตัว ฮู้จักพัฒนาแหน่ คือบ่ไฮโซ คือนู่นนั่นนี่เนาะ เนี่ย แมวก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดานะคะพี่น้อง คือแบบเฮาแบบสบายสบายนะคะพี่น้อง ออกกำลังกายแล้วนู่นนั่นนี่ หรือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดงานในบ้านแล้ว หรือกลับมาจากที่ทำงานกะสิ บางเทื่อกะสิโทรมๆ ซอๆ <laughs> ส่ำเท่าที่เห็นนะคะพี่น้อง คือชีวิตจริงๆ ของเฮามันเป็นจั่งซี้นะคะ กะบ่อยากอิหยังแต่งเติมหรือเพิ่มเติมหยังมากมายนะคะพี่น้อง หน้าตาจั่งเฮาเป็นแบบใด เฮาก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันเป็นนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่ามาเฮ็ดช่องมาเฮ็ดคลิปกะสิแต่งหน้าแต่งตาเลียนแบบช่องอื่นนะคะพี่น้อง เพราะว่าต้องเบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องว่าเฮาเป็นแบบใด ถ้าเฮาสิไปเลียนแบบช่องอื่นกะโอเค กะทำได้นะคะ บางช่องเพิ่นอาจสิมีเวลาที่ต้องมาแต่งหน้าแต่งตาทำสวยเนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับแมวเองกะเอาตามที่เฮาสะดวกนะคะพี่น้อง คือเฮาเบิ่งแล้วมันบ่น่าเกลียดสำหรับการออกกล้องออกทีวีกะถือว่าโอเคนะคะพี่น้อง เอาแบบสบายๆ เพราะว่ามันเป็นช่องของเราที่ให้ความบันเทิงหรือสาระแน่บ่สาระแน่นะคะพี่น้อง แก่พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมเนาะค่ะพี่น้อง คือมันเป็นสาธารณะ พี่ๆ บางคนที่คอมเมนต์กะบ่ว่ากันนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสาธารณะ คือเฮาพร้อมแล้วว่าเฮาสิต้องเจอหยังนะคะพี่น้อง แต่ว่า การที่แมวอยู่แบบนี้ แมวบ่แม่นเป็นคนในเมืองมาก่อน แมวเป็นคนอยู่บ้านนอกมาก่อนนะคะพี่น้อง กะไลฟ์สไตล์เฮาแบบใด เฮาเคยเป็นแบบใด เฮากะอยู่แบบนั้น บ่แม่นว่าเฮามาอยู่เมืองนอก หาเงินหางานได้ดีขึ้น กะสิเฮ็ดโตจากหน้ามือเป็นหลังมือจั่งซี้ คือมันบ่แม่นไลฟ์สไตล์ของเฮานะคะพี่น้อง เฮาอยู่แบบใด เฮามาจากไส จั่งใด เฮาก็บ่ลืมถิ่นกำเนิด ลืมพื้นเพของเฮาดอกค่ะพี่น้อง เคยจ้ำปลาแดกจ้ำป่นกะจ้ำคือเก่าเนาะค่ะ บางคน อันนี้ยกตัวอย่างนะคะพี่น้อง มากะมาแล้ว กะเปลี่ยนแปลงเจ้าของ อันนี้ก็เข้าใจว่าทุกคนย่อมอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือสวยขึ้น ดูดีขึ้น แมวก็อยากเป็นคือกัน แต่ว่าให้มาแต่ง ให้มาเติมอยู่ตลอดเวลา แมวคือสิเฮ็ดบ่ได้นะคะพี่น้อง <laughs> แฟนแมวก็บอกอยู่นะคะว่า ให้แต่งตัวแน่ อายุเยอะขึ้นแล้ว เฒ่าแล้ว <laughs> อันนู้นนั่นนี่นะคะพี่น้อง ดูแลของแน่ โอเค แต่ว่าแมวก็พยายามนะคะพี่น้อง คือสิ่งที่แมวพอเฮ็ดได้ก็คือการออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิไปทำสวยเลย ยกเซตอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเบิ่งสถานะกระเป๋าเฮานำนะคะพี่น้อง บางคนว่า เขามากินประหยัดนู่นนั่นนี่นะคะ อันนี้ก็เห็นผ่านในคอมเมนต์หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าแมวก็บางคลิปบางนี่แมวก็บ่ลบ บางคลิปก็ลบออกไปนะคะ ถ้ามันรุนแรงเกินแมวก็ลบนะคะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ แล้วก็การที่เฮาสิไปซื้อไปใช้ไปจ่ายสุรุ่ยสุร่าย ถือว่าเป็นสุรุ่ยสุร่าย ต้องเบิ่งเงินในกระเป๋าของเฮานำเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาหาเงินมาได้แล้ว เฮาไปใช้จ่ายสิ่งที่บ่จำเป็น ค่าครองชีพเดี๋ยวนี้ก็สูงนะคะพี่น้อง แต่รายได้เงินเดือนก็ยังคงที่นะคะ บางเดือนก็บ่ได้เต็มปานใดเนาะค่ะ บางเทื่อก็สิมีเฮาป่วยมั่งโน่นนั่นนี่จิปาถะ บางเทื่อก็ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูก พาลูกไปกินข้าว หรือต้องซื้อของที่มันราคาแพงขึ้นนะคะพี่น้อง อาหารการกิน ภาษี นู่นนั่นนี่ ค่าครองชีพมันสูงขึ้นนะคะ รายรับมันก็เท่าเดิม มันก็เลยเฮ็ดให้การสุรุ่ยสุร่ายบ่ได้นะคะพี่น้อง คือการใช้จ่ายนู่นนั่นนี่จิปาถะ สมมุติว่าบางคนเพิ่นก็อาจสิมีความพร้อมในด้านกระเป๋าของเพิ่น เงินในกระเป๋าเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมองแล้วว่า ฉันสามารถซื้อแบรนด์เนมได้ เสื้อผ้านู่นนั่นนี่ กินหรูไฮโซได้ แต่ว่าการที่เฮาสิเฮ็ดแบบนั้นนะคะ หาเงินได้ใช้ไม่เป็นก็ไม่มีจะกินก็มีนะคะพี่น้อง ต้องเข้าข่ายหยิบยืมนู่นนั่นนี่นะคะพี่น้อง คือแมวบ่เคยดอกที่สิมีโมเมนต์ที่สิเฮ็ดตัวไฮโซนู่นนั่นนี่ คือว่าเฮานี่คือเป็นคนที่ชอบทำงาน มีรายได้จากการไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงิน นั่นละ มันเป็นแบบนี้ มันก็เลยเป็นเฮ็ดให้เฮาบ่สามารถที่สิไปแต่งตัวหรูไฮโซได้ตลอดทุกมื้อนะคะ ก็สิมีโมเมนต์อยู่บางครั้งบางคราวนะคะ ที่เฮาออกงานหรือนู่นนั่นนี่ก็ต้องเข้าใจนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิสวยได้ซุมื้อ มันบ่แม่นสไตล์ของเฮานะคะพี่น้อง ถ้าจะออกการออกงานไปพบปะผู้คนแมวกะสวยให้อยู่ เดี๋ยวผัวสิอยากอายพาไปนะคะพี่น้อง มันก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับพี่ๆ บางคนที่บ่ถูกใจในการที่เฮาแต่งตัว เขาเรียกอะไร แต่งตัวบ่ดูดีอิหยังซี้นะ กะคนเฮามันก็คิดบ่คือกันนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาแบบชิลๆ ซะจั่งซี้นะ ปล่อยผ่านอะไรง่ายๆ คิดบวกให้เยอะๆ จั่งซี้นะ มันก็สิบ่มองเห็นจุดอันที่แบบบ่ถูกตานะคะพี่น้อง สำหรับคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆ ที่คอมเมนต์นะคะ แมวกลับมาเว้าสู่กันฟังว่า การที่มาอยู่เมืองนอก ถ้าเฮาใช้เงิน หรือใช้จ่ายจิปาถะในสิ่งที่บ่จำเป็นนะคะพี่น้อง เฮาก็สิเสียโอกาส เพราะว่าบางคนนะคะ ยกตัวอย่างว่า บางคนที่มาอยู่เมืองนอกเคยได้รับเงินจากสามีส่งไปให้เมืองไทยนะคะ ที่ใช้จ่ายโดยที่ของบ่ได้เฮ็ดงาน พอเจ้าของมาอยู่เมืองนอกแล้ว เกิดภาวะหยัง เกิดภาวะเงินขาดมือ สามีไม่ให้เอาเงินเข้ามือ สามีบ่เอาเงินให้นะคะพี่น้อง คือต้องอยู่กินกับเขา ค่าใช้จ่าย ค่าโน่นนั่นนี่จิปาถะ สามีรับผิดชอบนะคะ ช้อปปงช้อปปิ้งโน่นนั่นนี่ แต่ว่าสิใช้สุรุ่ยสุร่าย คือเฮาอยู่เมืองไทยมันบ่ได้นะคะพี่น้อง บางคนก็เกิดภาวะเครียด ฉันจะส่งเงินให้กลับบ้าน หรือฉันจะอยากได้โน่นนั่นนี่ก็ต้องอดนะคะพี่น้อง บัดสิว่าอยากกลับเมืองไทยก็มีคอมเมนต์พี่ผู้หนึ่งอยู่เพิ่นมาคอมเมนต์ไว้นะคะพี่น้องว่าเครียด บ่ได้ใช้เงิน ผัวบ่ให้หยิบ บ่ให้บาย บ่ให้ซื้อให้โน่นนั่นนี่ บ้านฉันโน่นนั่นนี่ก็มีนะคะพี่น้อง คือเขาอยาก พี่คนนี้เขาก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทย เพื่อสิให้สามีส่งเงินให้คือเก่า โดยที่เจ้าของบ่ได้เฮ็ดงาน อันนี้แมวก็อยากบอกพี่เพิ่นลาวคือกันว่า การที่เฮามาอยู่เมืองนอก เฮาต้องถามสามีเฮาก่อนว่า รายได้เขาเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเขามีอะไรบ้าง ถ้าสมมุติว่าเฮาอยู่เมืองไทยนะคะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายอยู่ทางนี้เขารับผู้เดียวเต็มๆ มันก็ค่อนข้างที่สิลำบากนะคะพี่น้อง ไหนจะส่งให้เฮาอีก คือเขามีความรับผิดชอบก็ถือว่าเฮาได้สามีที่ดีแล้ว คือเขามีความรับผิดชอบส่งให้เฮาใช้ได้ เจียดเงินบางส่วนให้จากเขาที่ต้องรับภาระผิดครับ ค่าใช้จ่ายในส่วนที่เขาอยู่อยู่ แล้วก็ส่งไปเมืองไทย ในตราบใดที่มื้อใดที่เฮามาอยู่นำกันแล้วก็ต้องถามสามีให้ดีนะคะว่า เป็นหยังจั่ง ฉันคือบ่ได้เงินเดือน เพราะอิหยัง เงินเดือนเธอหลายปานใด ค่าใช้จ่ายเธอมีหยังแหน่จั่งซี้ ต้องคุยกันนะคะพี่น้อง บางคนก็สิบ่เข้าใจ ก็เกิดภาวะเครียด อยากได้รายได้เจ้าของ มิฉะนั้นก็ต้องหางานเองนะคะพี่น้อง ถ้าเฮามีการมีงานมีเงินนะคะ บ่ต้องย้านอิหยัง แม่นผัวสิปา ผัวสิถิ่มก็บ่ได้กังวลนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ เว้ายาวสาวความยืดนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามและรับชมนะคะ หน้าเราเป็นยังไงเราก็ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นนะคะพี่น้อง บ่ต้องไปเงิดดอกค่ะ ถ้าว่าแต่งตัวบ่ดูดี บ่ไฮโซกะขอโทษขออภัยนะคะ ในความเป็นฉันนะคะ พี่น้อง พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ